กยทได้เปิดตลาดประมูลซื้อขายสินค้ายาง EUDR ดันราคายางแผ่นสูงถึง 96.66 บาทต่อกิโลกรัม สูงสุดในรอบ 12 ปี และเกษตรกรที่สนใจรีบไปลงทะเบียนนะคะ ชาวสวนยางกับทางกยทใกล้บ้านค่ะ การส่งออกสินค้าเกษตรไทยภายใต้กฎหมายว่าด้วยสินค้าที่ปลอดจากการตัดไม้ทำลายป่า หรือ EUDR Deforestation Regulation ของสหภาพยุโรป EU ซึ่งได้มีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 29 มิถุนายน 2566 และจะมีผลในการปฏิบัติในวันที่ 30 ธันวาคม 2567 ครอบคลุม 7 กลุ่มสินค้า ได้แก่โกโก้ กาแฟ ถั่วเหลือง ยางพารา ปาล์มน้ำมัน โค และไม้ รวมถึงผลิตภัณฑ์แปรรูปสินค้าเหล่านี้ โดยที่มีการส่งออกมากที่สุดก็คือยางพารา นายเพิก เลิศวังพงศ์ประธานกรรมการการยางแห่งประเทศไทย ประธานบอร์ดกยทเปิดเผยว่า การยางแห่งประเทศไทย ได้มีการเปิดประมูลซื้อขายยาง EUDR ผ่านระบบไทย Rubber Trade ในได้ราคานะคะประมูลสูงสุดที่ 96.66 บาทต่อกิโลกรัม ถือเป็นราคายางที่มีสถิติสูงสุดในรอบ 12 ปี นับตั้งแต่ปี 2555 ทั้งนี้จะมีการเปิดประมูลขายยาง EUDR ในทุกวันพฤหัสบดีของสัปดาห์ค่ะ
กยทให้ความสำคัญในการส่งเสริมเกษตรกรไทยก้าวสู่วิถีเกษตรยั่งยืนนะครับด้วยการจัดการทรัพยากรการเกษตรทำการเกษตรที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมจึงผลักดันให้เกษตรกรผู้ปลูกยางพาราและผู้ประกอบการกิจการยางพาราไทยจัดการข้อมูลยางเพื่อให้เป็นไปตามกฎระเบียบของ EUDR ของสหภาพยุโรปนะครับและมาตรฐานระดับสากลโดยระบบไทย Rubber Trade จะแสดงรายละเอียดยางที่ซื้อขายอย่างชัดเจนเนื่องจากจะมีการจัดเก็บและรวบรวมข้อมูลผลผลิตยางของสมาชิกแต่ละรายอย่างเป็นระบบสามารถตรวจสอบย้อนกลับที่มาของยางได้ทุกล็อตนอกจากนี้ได้นำเทคโนโลยีบล็อกเชนมาใช้ในการทำธุรกรรมเพื่อความโปร่งใสแม่นยำมีความน่าเชื่อถือในการตรวจสอบสำหรับการประเดิมซื้อขายยางที่ตรวจสอบย้อนกลับผลผลิตได้ในครั้งนี้ผู้ประกอบการเอกชนจะนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ยางพาราจำหน่ายในตลาดโลกต่อไปครับ
ที่ผ่านมานะคะกยทได้มีการเตรียมความพร้อมรองรับกฎระเบียบ EUDR ไว้แล้วโดยการจัดเก็บข้อมูลทะเบียนเกษตรกรอย่างเป็นระบบสามารถระบุและแยกแยะพื้นที่สวนยางรวมถึงทราบได้ว่าผลผลิตยางจากสถาบันเกษตรกรที่นำมาขายผ่านตลาดกลางกยทมาจากสวนยางของสมาชิกรายใดจึงสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ 100% ส่วนวิธีการขายน้ำยางสดผ่านระบบ EUDR เกษตรกรชาวสวนยางต้องนำเอกสารขึ้นทะเบียนกับกยทสาขา จากนั้นให้นำสมุดเกษตรกรชาวสวนยางเข้าร่วมโครงการกับจุดรับซื้อน้ำยางที่ขายอยู่เป็นประจำ
ในส่วนของจุดรับซื้อน้ำยางหน้าสวนลานเทโรงรมต้องแจ้งขึ้นทะเบียนผู้ประกอบกิจการยางณสำนักงานกยท.สาขาที่มีภูมิลำเนาอยู่นะครับและรับขึ้นทะเบียนจากเกษตรกรชาวสวนยางที่มาขายน้ำยางโดยเกษตรกรต้องนำสมุดเกษตรกรชาวสวนยางแสดงต่อจุดรับซื้อเพื่อจดหมายเลขทะเบียนชื่อสกุลพื้นที่ปลูกและเก็บเกี่ยวและจะนำรายชื่อแจ้งขึ้นทะเบียนขายผ่านระบบ EUDR ต่อเจ้าหน้าที่การยางสาขาที่มีภูมิลำเนาพร้อมนำเอกสารไปสมัครเป็นสมาชิกผู้ขายยางกับตลาดกลางยางพาราของการยางแห่งประเทศไทยสาขาที่ใกล้ที่สุดทางนี้เกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทยเท่านั้นที่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการราคาพิเศษสูงกว่าท้องตลาดทั่วไปครับ